สวัสดีครับ ขอต้อนรับเข้าสู่การเรียนการสอนในชุดวิชาการวิเคราะห์การเมืองนะครับ ในโมดูลที่5นะครับหัวข้อนะครับการวิเคราะห์การเมืองตามแนวสถาบันนิยมและรัฐธรรมนูญนะครับ ในหัวข้อ นี้นะครับในโมดูลนี้นะครับจะกล่าวถึงนะครับ หัวข้อที่สำคัญด้วยกัน 4 หัวข้อหลักนะครับก็คือ1นะครับความหมายและพัฒนาการนะครับของรัฐธรรมนูญและแนวคิดรัฐธรรมนูญนิยมนะครับ2นะครับแนวคิดสถาบันนิยมใหม่นะครับและแนวคิดในเรื่องรัฐธรรมนูญนิยมนะครับ3นะครับประวัติศาสตร์และพัฒนาการทางการเมืองของไทยนะครับภายใต้กรอบความคิดสถาบันนิยมใหม่และกรอบความคิดรัฐธรรมนูญนิยมนะครับข้อ4นะครับปัญหาและอุปสรรคและแนวโน้มนะครับของรูปแบบความเป็นรัฐธรรมนูญนิยมนะครับเราเข้าไปใน หัวข้อที่1เลยนะครับหัวข้อที่1ก็คือความหมายและพัฒนาการนะครับของรัฐธรรมนูญนะครับรัฐธรรมนูญนะครับ มาจากภาษาอังกฤษนะครับว่า constitution นะครับ constitution นะครับในสมัยโบราณนะครับย้อนกลับไปนะครับต้นตอนะครับที่มากำเนิดของความเป็นการเมืองนะครับในนครรัฐเอเธนหรือกรีกโบราณนะครับ รัฐธรรมนูญนะครับมาจากคำว่า politeia นะครับ politeia ก็คือนะครับระบอบการปกครองนั่นเองนะครับหรือปัจจุบันเข้าใจในความหมายคำว่า political regime นะครับระบอบการปกครองนะครับและก็หรือหมายถึงรูปแบบการปกครองนะครับรูปแบบการปกครองก็ในสมัยโบราณนะครับก็มีอยู่ด้วยกัน 5-6 รูปแบบนะครับตามความหมายที่นักปรัชญาการเมืองอย่างเช่นอริสโตเติลนิยามนะครับและ คำว่า politeia หรือ ระบอบการเมืองนะครับระบอบการปกครองเนี่ยนะครับก็เป็นสิ่งที่มีความสำคัญนะครับก็คือ ผูกขาดกับชีวิตของประชาชนนะครับผูกขาดกับผูกติดกับเรื่องของความยุติธรรมนะครับผูกติดกับเรื่องของชีวิตประชาชนนะครับผูกติดกับเรื่องของความยุติธรรมนะครับชีวิตที่ดีนะครับดังนั้นระบอบการปกครองที่ดีนะครับหรือระบอบการเมืองที่พึงประสงค์ก็เป็นสิ่งที่นะครับอยู่ในความคิดของนักปราชญ์นักปรัชญาการเมืองสมัยโบราณมาตลอดนะครับดังนั้นนะครับรัฐธรรมนูญนะครับรัฐธรรมนูญในปัจจุบันนี้จึงเป็นผลผิดนะครับจาก ความคิดนะครับในทางปรัชญาการเมืองของอดีตมานะครับทีนี้นะครับ แรกเริ่มเดิมทีนะครับการอยู่ร่วมกันนะครับการอยู่ร่วมกันนะครับภายใต้รูปแบบนะครับรูปแบบการเมืองการปกครองเนี่ยหรือระบอบการปกครองเนี่ยนะครับก็ต้องมีกฎระเบียบนะครับมีกฎระเบียบนะครับกฎระเบียบ ประเภทแรกนะครับหรือ โดย ที่มานะครับที่มาในพื้นฐานเบื้องต้นของกำเนิดนะครับก็คือมาจากกฎของเรียกว่ากฎของสิ่งศักดิ์สิทธิ์หรือกฎของเทพเจ้านะครับของเทพเจ้านะครับเป็นผู้มอบกฎระเบียบต่างๆมานะครับซึ่งกฎระเบียบต่างๆนี้ก็มีความหมายถึงรัฐธรรมนูญนะครับรัฐธรรมนูญด้วยนะครับกฎระเบียบในการปกครองนะครับมาจากกฎของเทพเจ้าต่างๆนะครับเทพเจ้าเป็นเทพสูงสุดนะครับที่ กำหนดนะครับกฎระเบียบมาให้มนุษย์ปฏิบัตินะครับนั่นก็คือ พัฒนาการนะครับในช่วงแรกๆนะครับของการเป็นรัฐธรรมนูญนะครับจากกฎของพระเจ้านะครับหรือเทพเจ้าหรือสิ่งศักดิ์สิทธิ์นะครับก็มาสู่นะครับกฎของ ผู้ปกครองนะครับผู้ปกครองนะครับผู้ปกครองในที่นี้ก็คือผู้นำทางการเมืองนะครับเมื่อก่อนอาจจะเป็นความหมายของผู้นำชุมชนนะครับอาจจะเป็นเจ้าเมืองอาจจะเป็น พระราชาอาจจะเป็นกษัตริย์อะไรพวกนี้นะครับก็คือเป็นกฎนะครับเป็นกฎของ ที่เกิดขึ้นมาจาก การสั่งการนะครับหรือหลักการนะครับของตัวบุคคลนะครับซึ่งทั้งสองอย่างนี้นะครับเราเรียกว่านะครับ Rule of God นะครับ Rule of God กฎแห่งพระเจ้านะครับกฎแห่งพระเจ้านะรัฐธรรมนูญแล้วก็ Rule of Man นะครับก็คือกฎของ ผู้ปกครองนะครับทีนี้พอบ้านเมืองมันพัฒนาขึ้นมานะครับระบบการปกครองมันพัฒนาขึ้นมานะครับประวัติศาสตร์และอารยธรรมมนุษย์มันพัฒนาขึ้นนะครับการปกครองโดยสิ่งศักดิ์สิทธิ์นะครับหรือกฎของสวรรค์กฎของเทพเจ้าเนี่ยนะครับและการปกครองโดยตัวบุคคลเนี่ยนะครับบางทีมันก็ไม่สมบูรณ์นะครับเพราะบางทีนะครับ เรื่องของตัวบุคคลเนี่ยมันขึ้นอยู่กับ เรื่องของ ความคิดส่วนตัวเรื่องของเจตนารมณ์เรื่องของความรู้สึกนะครับเรื่องของอารมณ์นะครับเข้ามาเจือปนนะครับก็ธรรมดาของมนุษย์นะครับเต็มไปด้วยนะครับบางทีก็ อยู่ในเหตุในผลนะครับบางทีก็ไม่สามารถที่จะคุมตัวเองได้นะครับใช้อารมณ์อยู่ในเหตุผลนะครับดังนั้นก็ เกิดความไม่ยุติธรรมขึ้นมานะครับในเรื่องของการเมืองการปกครองนะครับอย่างเช่นนะครับยกตัวอย่างเช่นบางทีก็นะครับระบบราชาธิปไตยถ้าดีก็เป็นผู้ที่สร้างประโยชน์ให้กับบ้านเมืองอย่างมากมายแต่ว่าถ้าเป็นผู้ปกครองนะครับที่ไม่ดีก็กลายเป็นเผด็จการหรือทรราชไปเลยนะครับนี่ก็คือสิ่งที่นะครับผลลัพธ์ที่ไม่พึงประสงค์นะครับจากการปกครองด้วยตัวบุคคลนะครับทีนี้ก็ต้องมีการเปลี่ยนแปลงนะครับมีการเปลี่ยนแปลงนะครับสังคมนะครับในเรื่องของทางการเมืองมันเขาเรียกว่ามีความเปลี่ยนแปลงอยู่เสมอหรือเรียกว่ามันมีอยู่ในภายใต้พลวัตนะครับพลวัตอยู่เสมอนะครับการเคลื่อนไหวเคลื่อนที่อยู่เสมอนะครับการปกครองโดยตัวบุคคลนะครับเมื่อไม่มีความเหมาะสมนะครับก็ต้องเปลี่ยนนะครับเปลี่ยนผ่านนะครับไปสู่ระบบการปกครองที่โดยเรียกว่า ต้องมีนะครับลายลักษณ์อักษรนะครับระบุเอาไว้อย่างชัดเจนหรือเป็นที่มาของการปกครองในภายใต้ตัวบทกฎหมายนะครับตัวบทกฎหมายที่มานะครับนั่นก็คือพัฒนาการใน3ขั้นนะครับของรูปแบบนะครับของรัฐธรรมนูญนะครับก็คือมาจาก กฎของสวรรค์กฎของเทพเจ้านะครับแล้วก็มาสู่ มนุษย์นะครับมนุษย์ในที่นี้ก็คือเป็นผู้ปกครองก่อนนะครับผู้ปกครองก่อนนะครับแล้วก็ส่งผ่านมานะครับยัง ในเรื่องของ การเขียนขึ้นมาเป็นตัวบทกฎหมายระบุไว้ชัดเจนนะครับถึงอำนาจหน้าที่ความรับผิดชอบนะครับว่ามีขนาดไหนนะครับความชอบธรรมในการปกครองมีมาอย่างไรนะครับหมดความชอบธรรมเมื่อไหร่หรือหมดอำนาจเมื่อไหร่นะครับระบุไว้อย่างชัดเจนนะครับซึ่งก็พัฒนาเป็นที่มาของแนวคิดในเรื่องของสัญญาประชาคมในสมัยต่อมานะครับและก็พัฒนาขึ้นมาเป็นรัฐธรรมนูญที่เรียกว่ารัฐธรรมนูญแบบลายลักษณ์อักษรนะครับก็ต้องเขียนเอาไว้อย่างชัดเจนนะครับนี่ก็คือความหมายและพัฒนาการของรัฐธรรมนูญนะครับ ในหัวข้อที่2นะครับแนวคิดนะครับ เกี่ยวกับสถาบันนิยมใหม่นะครับและรัฐธรรมนูญนิยมนะครับแนวคิดนี้ก็พูดรวมกันไปเลยนะครับในสถาบันนะครับสถาบันนิยมไหนนะครับ แนวคิดในเรื่องของก่อนอื่นนะครับก็ไปแนวคิดเรื่องรัฐธรรมนูญนิยมก่อนนะครับแนวคิดรัฐธรรมนูญนิยมเนี่ยก็ เรียกได้ว่ามีมานานแล้วนะครับตั้งแต่อดีตนะครับโดยย้อนกลับไปยังการปกครองของ ดินแดนหนึ่งที่เรียกว่าอังกฤษนะครับในปี 1215 นะครับ1215 คศ 1215 ก็ประมาณ800 กว่าปีมาแล้วนะครับ800 กว่าปีมาแล้วนะครับ อังกฤษนะครับ มีกษัตริย์ในช่วงนั้นมีกษัตริย์นะครับพระเจ้าจอห์นนะครับพระเจ้าจอห์นนะครับ แก เรียกได้ว่าปกครอง ดินแดนอยู่นะครับแล้วก็ ส่วนใหญ่นะครับ การปกครองดินแดนหรือการปกครองประเทศของกษัตริย์สมัยก่อนเนี่ยนะครับสิ่งที่ต้องทำนะครับก็คือ1นะครับทำสงครามนะครับรักษาดินแดนนะครับการทำสงครามรักษาดินแดนก็ต้องมีกองกำลัง นะครับมีกองกำลังที่ติดอาวุธนะครับทีนี้นะครับ งบประมาณนะครับหรือสตางค์หรือเงินที่จะเอามานะครับทำสงครามหรือสร้างกองทัพเนี่ยเอามาจากไหนนะครับก็ต้องเอามาจากการเก็บภาษี นะครับการเก็บภาษีทีนี้การเก็บภาษีเนี่ยนะครับเก็บจากใคร นะครับก็ส่วนใหญ่ก็หนึ่งนะครับก็ชาวบ้านนะครับชาวบ้านก็คือไพร่ทาสอะไรต่างๆเหล่านี้นะครับพวกที่เป็นชนชั้นล่างของสังคมนะครับ และก็อีกส่วนหนึ่งนะครับที่ส่วนใหญ่ที่จะได้มาก็คือมาจาก กลุ่มชนชั้นสูงนะครับก็คือพวกขุนนางนะครับพวกขุนนางพวก เจ้าของที่ดินอะไรพวกนี้นะครับซึ่งต่อมานะครับต่อมาก็พอเก็บเยอะนะครับกลุ่ม ขุนนางกลุ่มชนชั้นสูงกลุ่มพ่อค้านะครับกลุ่ม เจ้าของที่ดินนะครับ เกิด ความคิดขึ้นว่ากษัตริย์เก็บ ภาษีของเราไปเยอะเก็บ ค่าธรรมเนียมเราไปเยอะนะครับแต่สิ่งที่เราได้มานะครับกลับมา ไม่ได้รับการคุ้มครองจาก กษัตริย์เลยนะครับก็เรียกว่ารวมตัวกันนะครับรวมตัวกันมาเรียกร้องนะครับกับกษัตริย์นะครับกับกษัตริย์พระเจ้าจอห์นนะครับของอังกฤษนะครับก็บอกว่าต่อไปเนี่ยนะครับถ้าพระองค์เนี่ยถ้ากษัตริย์เนี่ยนะครับจะเรียกเก็บภาษีนะครับหรือจะเพิ่มอัตราภาษีอะไรก็แล้วแต่นะครับก็ต้องเรียกนะครับเรียกประชุมนะครับเรียกประชุมนะครับเรียกประชุมนะครับและก็การประชุมนั้นขอให้นะครับพวกขุนนางนะครับพวกพ่อค้านะครับพวกเจ้าของที่ดินนะครับชนชั้นสูงเหล่านี้นะครับมีตัวแทนเข้าไปด้วยนะครับตัวแทนเพื่อที่จะ ไป อภิปรายถกเถียงนะครับหรือ ในที่สุดแล้วก็คือการรักษาผลประโยชน์ของชนชั้นตัวเองนะครับของกลุ่มตัวเองนะครับแต่ต้องมีตัวแทนและก็มีสถาบันที่ทำหน้าที่ซึ่งเป็นที่มาของรัฐสภานะครับการเกิดรัฐสภานะครับนั่นก็คือ แนวคิดนะครับเรื่องของรัฐธรรมนูญและสถาบันนิยม นะครับก็คือการมีรัฐสภานะครับขึ้นมาเพื่ออะไรเพื่อที่จะปกป้องผลประโยชน์นะครับของกลุ่มบางกลุ่ม นะครับและเพื่อการเจรจาต่อรองนะครับที่เราเห็นกันในสภาปัจจุบันนี้ครับสภา รัฐสภานะครับรัฐสภาหรือสภาผู้แทนราษฎรนะครับหรือแม้แต่สภาสูงวุฒิสภานะครับนั่นก็คือที่มานะครับและก็ ในอังกฤษเองนะครับก็เกิดนะครับเป็นขบวนการนะครับและก็เป็นปรากฏการณ์นะครับที่ ในทางการเมืองการปกครองเรียกว่าเป็นอะไรเป็นหมุดหมายนะครับที่สำคัญของการเปลี่ยนแปลงนะครับเปลี่ยนแปลงในทางด้านความสัมพันธ์ระหว่างผู้ปกครองกับผู้ใต้ปกครองนะครับเป็นเรื่องของการ เรียกว่าเป็นการจำกัดอำนาจของผู้ปกครองนะครับอย่างเป็นทางการนะครับอย่างมีระเบียบแบบแผนเป็นครั้งแรกนะครับภายใต้ กฎที่เรียกว่ากฎมหาบัตรนะครับหรือเรียกว่าแมกนาคาตานะครับแมกนาคาตาก็คือมหาบัตรแมกนาแปลว่ายิ่งใหญ่นะครับ great นะครับคาตาก็คือ card ก็คือบัตรกฎบัตรนะครับกฎบัตรที่ระบุเอาไว้ชัดเจนนะครับว่า อำนาจนะครับหน้าที่ของกษัตริย์มียังไงนะครับแล้วก็การเรียกเก็บภาษีนะครับการเกณฑ์ทหารการอะไรพวกนี้นะครับ มีบทบาทยังไงนะครับรวมไปถึงการปกป้องคุ้มครองสิทธิเสรีภาพนะครับของประชาชนด้วยนะครับต่อตามมาด้วยนะครับเรียกว่า petition of right นะครับหรือ habeas corpus นะครับการ มีเสรีภาพในทางร่างกายนะครับรวมไปถึงการที่จับ จะละเมิดหรือจับกุมคุมขังนะครับ ผู้คนนะครับโดยปราศจากความยินยอมไม่ได้นะครับนั่นก็คือเป็นครั้งแรกนะครับที่ในทางตะวันตกที่มีการ นะครับเรียกว่าได้ว่าจำกัดนะครับจำกัดอำนาจของผู้ปกครองขึ้นมาเป็นครั้งแรกนะครับเกิดขึ้นในอังกฤษนะครับทีนี้พัฒนาการของมันก็มีมาเรื่อยๆนะครับเกิดมาเรื่อยๆนะครับในต่อมาในศตวรรษที่ 16 นะครับมีนักปรัชญานะครับการเมืองนะครับคนหนึ่งชื่อ จอห์นล็อกนะครับ จอห์นล็อกก็เป็นชาวอังกฤษนะครับจอห์นล็อกก็เป็นชาวอังกฤษนะครับจอห์นล็อก มีแนวคิดที่สำคัญแนวคิดหนึ่งนะครับแนวคิดที่ ถูกนำมาสร้างสถาบันนิยมใหม่แล้วก็รัฐธรรมนูญนิยมใหม่นะครับก็คือในเรื่องของสิทธิตามธรรมชาติของมนุษย์นะครับหรือ natural right นะครับมนุษย์เกิดมาเนี่ยนะครับมีสิทธิตามธรรมชาตินะครับสิทธิตามธรรมชาตินี้ก็คือ1นะครับสิทธิในชีวิตนะครับชีวิตเป็นของเรา นะครับชีวิตเป็นของเรานะครับไม่มีใครเอามาพรากจากเราได้ นะครับ สิทธิอย่างที่2ก็คือ freedom นะครับก็คือเสรีภาพ นะครับเสรีภาพนะครับเสรีภาพก็เป็นอะไรที่มีความสำคัญนะครับเสรีภาพช่วยให้เราพัฒนาการช่วยให้เรา ใช้ความคิดนะครับใช้ในความสัมพันธ์กับผู้อื่นในสังคมนะครับแสดงถึงความเป็นตัวของเราเองนะครับมีความเป็นอิสระนะครับไม่พึ่ง หรือ ขึ้นอยู่กับผู้อื่นนะครับในทางทั้งในทางร่างกายและจิตใจและทางความคิดนะครับนั่นก็คือเสรีภาพนะครับส่วน สิทธิอย่างที่3นะครับสิทธิตามธรรมชาติอย่างที่3ก็คือสิทธิในทรัพย์สินนะครับทรัพย์สินทำไมทรัพย์สินจึงมีความสำคัญเป็นสิทธิและรัฐธรรมนูญก็ นะครับ ปกป้องเอาไว้นะครับเพราะจอห์นล็อกอธิบายว่านะครับ ทรัพย์สินเนี่ยเกิดมาจาก2อย่างนะครับที่บวกกันก็คือ1นะครับสิ่งเข้าของที่อยู่ในธรรมชาติและก็แรงงานนะครับ ของที่อยู่ ในธรรมชาตินะครับถ้าอยู่เฉยๆเนี่ยมันไม่มีประโยชน์นะครับมันไม่มีประโยชน์อันใดนะครับเช่นต้นไม้เนี่ยนะครับไม่มีประโยชน์อะไรเลยนะครับอาจจะมีประโยชน์ในทางนิเวศวิทยานะครับให้ อากาศบริสุทธิ์นะครับเป็น ยึด หน้าดินเอาไว้อะไรพวกนี้นะครับหรือทำให้ เกิดออกซิเจนอะไรในชั้นบรรยากาศอะไรพวกนี้นะครับแต่ว่าประโยชน์ก็มีอยู่แค่นั้นนะครับแต่ถ้าเอาต้นไม้นะครับมาแปรรูปนะครับมาทำประโยชน์ให้เกิดประโยชน์มากมายนะครับเช่นเอามาทำเป็นโต๊ะเก้าอี้นะครับหรือมาสร้างบ้านนะครับก็เกิดประโยชน์มากขึ้นมากมายขึ้นมานะครับก็การจะ เอาต้นไม้ทำให้เกิดประโยชน์สร้างให้เกิดประโยชน์เอาต้นไม้มาทำประโยชน์เนี่ยก็เกิดมาจากการใช้แรงงานนะครับแรงงานแล้วก็ทักษะนะครับทักษะหรือ skill นะครับ skill ของผู้ใช้แรงงานนะครับในการจัดการกับต้นไม้ก็ต้องมีเขาเรียกว่ามีเครื่องมือนะครับมีการลงแรงนะครับเอามาไม้มาแปรรูปนะครับเอามา คิดนะก็สร้างเป็นโครงสร้างบ้านเอามาทำเป็น วัสดุนะครับเป็นเครื่องใช้เช่นเก้าอี้เช่นโต๊ะอะไรพวกนี้ก็ต้องใช้ความคิดบวกเข้าไปนะครับใช้ปัญญาใช้ความรู้บวกเข้าไปนี่ก็คือทรัพย์สินนะครับแรงงานบวกกับความรู้นะครับก็ทำให้เกิด สิ่งที่เป็นสิทธินะครับอันชอบธรรมของ ผู้ที่ใช้แรงงานตรงนั้นนะครับก็คือเป็นทรัพย์สินขึ้นมานะครับ นั่นก็คือพัฒนาการนะครับของแนวคิดในเรื่องของรัฐธรรมนูญนิยมนะครับจากนะครับแมกนาคาตานะครับมาสู่ความคิดในเรื่องสิทธิธรรมชาติของจอห์นล็อกนะครับและก็อีกแนวคิดหนึ่งที่สำคัญนะครับแนวคิดเรื่องรัฐธรรมนูญนิยมนะครับก็คือพอมาถึงนักคิดนะครับที่ชื่อว่าบารอนเดอมองเตสเกียนะครับมองเตสเกียเป็นชาวฝรั่งเศสนะครับในศตวรรษที่18นะครับในศตวรรษที่18นะครับมองเตสเกียเขียนหนังสือขึ้นมาเล่มหนึ่งก็คือ Esprit de Law นะครับหรือ Spirit of Law นะครับหรือในภาคภาษาไทยเรียกว่าเจตนารมณ์แห่งกฎหมายนะครับ ในเล่มนี้ที่สำคัญนะครับ แนวคิดนะครับหรือไอเดียที่มีความสำคัญที่ถูกหยิบยกขึ้นมานะครับและส่งอิทธิพลต่อทางด้านการเมืองและก็แนวคิดรัฐธรรมนูญนิยมนะครับก็คือมองเตสเกียให้แนะนำนะครับหรือเสนอให้มีการ แบ่งอำนาจและก็ให้อำนาจมันคานกันนะครับภาษาอังกฤษใช้คำว่า separation of power นะครับ separation ก็คือการแบ่งแยกอำนาจเสียนะครับเพื่อให้อำนาจนั้นมันเกิดการสมดุลหรือการคานกันนะครับหรือเขาเรียกว่า checks and balance นะครับ check ก็คือ มันตรวจสอบซึ่งกันและกันแล้วก็อำนาจนั้นก็ต้องมีความ balance ก็คือสมดุลนะครับ มันไม่ให้มีอำนาจใดอำนาจหนึ่งอยู่เหนืออำนาจอื่นนะครับก็ถ้ามีอำนาจใดอำนาจหนึ่งอยู่เหนืออำนาจอื่นจะเกิดความอยุติธรรมขึ้นมาและจะกลายเป็นปัญหาและก็เกิดระบบ เรียกว่าเป็นเผด็จการหรือทรราชขึ้นมานะครับอำนาจทั้ง3ที่มองเตสเกียเสนอให้มีการแบ่งแยกนะครับก็คือ1อำนาจนิติบัญญัตินะครับอำนาจนิติบัญญัติก็คืออำนาจในการออกกฎหมายนะครับออกกฎหมายนะครับนิติก็คือกฎหมายอยู่แล้วบัญญัติก็คือการเขียนนะครับการออกกฎหมายนะครับ อำนาจที่2ก็คืออำนาจในการเอากฎหมายไปใช้นะครับเอากฎหมายที่ออกนั้นไปใช้ใช้โดยใครก็คือฝ่ายบริหารนะครับฝ่ายบริหารหรือจะเรียกว่าในปัจจุบันนี้ก็คือฝ่ายรัฐบาลนะครับรัฐบาลเอากฎหมายไปใช้นะครับสองอำนาจนี้นะครับต้องแยกออกจากกัน นะครับต้องแยกออกจากกันนะครับออกกฎหมายกับใช้กฎหมายนะครับและก็มีอีกอำนาจหนึ่งนะครับซึ่งจะเป็นอำนาจที่3ที่จะคอยถ่วงดุลนะครับหรือ ตรวจสอบนะครับอีก2อำนาจ ที่ก่อนหน้านะครับที่ออกกฎหมายแล้วก็ใช้กฎหมายก็คืออำนาจตุลาการนะครับอำนาจตุลาการก็คือเรื่องของศาลนะครับ ใช้กฎหมายแล้วนะครับก็ต้องตรวจสอบว่า ใช้ไปอย่างถูกต้องไหมนะครับมีความชอบธรรมไหม นะครับมีความผิดพลาดในการใช้ไหมนะครับมีปัญหาในการใช้ไหมนะครับก็คือฝ่ายนิติบัญญัติก็คือศาลต่างๆนะครับศาลไม่ว่าจะเป็นศาลชั้นต้นศาลอุทธรณ์ศาลฎีกาหรือศาลการเมืองต่างๆที่ตั้งขึ้นมานะครับภายใต้ การแบ่งแยกอำนาจนะครับจะเห็นได้ว่านะครับอำนาจทั้ง3นี้นะครับก็เป็นอำนาจที่สำคัญนะครับในรูปแบบการเมืองการปกครองของเกือบทุกประเทศนะครับทุกประเทศที่ใช้นะครับรัฐธรรมนูญนะครับก็แบ่งอำนาจออกเป็น3ส่วนอย่างที่ได้กล่าวมาตามแนวคิดของมงเตสกิเออร์นะครับสุดแท้แต่ว่าจะมีรายละเอียดที่แตกต่างกันครับสภานะครับอย่างเช่นสภาเนี่ยฝ่ายนิติบัญญัติเนี่ยนะครับบางแห่งก็จะมีสภาเดียวนะครับเขาเรียกว่า unicameral นะครับบางแห่งก็มี2สภานะครับเขาเรียกว่า bicameral นะครับอย่างเช่นประเทศไทยเนี่ยนะครับก็บ้านเรานะครับก็คือมี2สภานะครับก็คือสภาสูงกับสภาล่างสภาสูงก็คือวุฒิสภานะครับสภาล่างก็คือสภาผู้แทนราษฎรนะครับก็ ระบบสถาบันรัฐสภาเราก็ได้แบบอย่างนะครับได้แบบอย่างมานะครับมาจากประเทศอังกฤษนะครับอังกฤษก็คือ parliamentary นะครับ supremacy system นะครับระบบที่รัฐสภามีอำนาจสูงสุดนะครับแล้วก็แบ่งออกเป็นของอังกฤษแบ่งเป็นสภาก็เรียกว่าเป็นสภาสูงนะครับ upper house นะครับหรือ House of Lords นะครับ House of Lords ก็คือสภาที่มาจากขุนนางนะครับสภาขุนนางมาจากชนชั้นสูงนะครับโดยการสืบสันติวงศ์อะไรพวกนี้นะครับส่วนสภาล่างนะครับ Lower House หรือ House of Commons นะครับสภาของคนสามัญชนคนธรรมดาเนี่ยก็เป็นสภาผู้แทนราษฎรนะครับมาจากการเลือกตั้งนะครับของพรรคการเมืองต่างๆนะครับก็คือพรรคการเมืองอังกฤษก็คือเป็นการแข่งขันระหว่าง2พรรคหลักนะครับก็คือพรรคอนุรักษ์นิยมนะครับ Conservative กับพรรคอีกพรรคนึงก็คือพรรคแรงงานหรือพรรค Labour นะครับนั่นก็คือ แนวคิดสถาบันนิยมนะครับกับเรื่องของการ หลักการที่สำคัญก็คือการคานอำนาจการถ่วงดุลอำนาจนะครับและก็การจำกัดนะครับจำกัดอำนาจของผู้ปกครองนะครับเรียกว่า limited นะครับ limited of นะครับ ruler หรือ government ก็ได้นะครับ การจำกัดอำนาจนะครับในอีกด้านหนึ่งนะครับอำนาจยิ่งน้อยนะครับประชาชนก็มีเสรีภาพ นะครับประชาชนก็ปกครองกันเองได้นะครับหลักการในทางการเมืองนะครับก็คือง่ายๆนะครับที่ไหนอำนาจมากนะครับก็มีแนวโน้มที่จะเข้ามาละเมิดเข้ามาล้วงลูกเข้ามาทำลายนะครับ สิทธิเสรีภาพของผู้ใต้ปกครองในทางกลับกันถ้าเราจำกัดอำนาจนะครับของผู้ปกครองเสียลดทอนอำนาจของผู้ปกครองเสียหรือทำอำนาจของผู้ปกครองหรือรัฐบาลให้น้อยที่สุดนะครับสิทธิเสรีภาพของประชาชนนะครับของผู้ใต้ปกครองนะครับก็จะเพิ่มตามลำดับขึ้นมานะครับนั่นก็คือหลักการนะครับในแนวคิดเรื่องของรัฐธรรมนูญนิยมนะครับ ในหัวข้อที่3นะครับจะพูดถึงนะครับประวัติศาสตร์และพัฒนาทางการเมืองไทยภายใต้กรอบสถาบันนิยมใหม่และรัฐธรรมนูญนิยมนะครับเรื่องของ รัฐธรรมนูญนะครับนิยมเนี่ยนะครับก็เป็นแนวคิดนะครับที่ได้กล่าวในเบื้องต้นแล้วนะครับว่ามีพัฒนาการมานะครับอย่างยาวนานทั้งเหตุการณ์นะครับในทางการเมืองอย่างของอังกฤษนะครับประกอบด้วย แนวคิดทางการเมืองหรือหลักการทางการเมืองของนักคิดที่สำคัญอย่างเช่นจอห์นล็อกหรือมงเตสเกียนะครับแล้วก็ประกอบขึ้นด้วยปรากฏการณ์นะครับอีก2ปรากฏการณ์ที่สำคัญนะครับในช่วงประมาณ200กว่าปีที่ผ่านมานะครับก็คือ1นะครับก็คือการปฏิวัตินะครับการปฏิวัติของอเมริกานะครับ การประกาศอิสรภาพแล้วกันนะครับไม่ อาจจะเรียกว่าการปฏิวัติอเมริกาก็ได้หรือการ ใช้อีกที่หนึ่งว่าการประกาศอิสรภาพนะครับจากเมืองแม่ก็คือจากอังกฤษนะครับในปีคศ1776นะครับ Declaration นะครับ of Independence นะครับการภาษาอังกฤษใช้ว่า Declaration of Independence นะครับก็วันที่4นะครับกรกฎาคมนะครับก็เป็นวันประกาศอิสรภาพนะครับของ อาณานิคมนะครับทั้ง 13 มลรัฐนะครับของ อเมริกานะครับโลกใหม่นะครับอเมริกาคือโลกใหม่ออกจากโลกเก่านะครับก็คือเจ้าอาณานิคมก็คืออังกฤษและก่อตั้งประเทศอเมริกาขึ้นมานะครับเรียกว่าเป็น United States นะครับนั่นก็คือเหตุการณ์แล้วก็การเกิดของอเมริกาก็ทำให้เกิดแนวคิดในเรื่องของความเท่าเทียมความเสมอภาคกันนะครับการ แบ่งอำนาจที่ชัดเจนนะครับอเมริกาอยู่ภายใต้ระบบประธานาธิบดีนะครับส่วนอีกเหตุการณ์หนึ่งนะครับก็คือการปฏิวัติฝรั่งเศสนะครับการปฏิวัติฝรั่งเศสในปี 1789 นะครับก็ทำให้เกิดแนวคิดในเรื่องของ สิทธินะครับเสรีภาพนะครับและก็ศักดิ์ศรีในความเป็นมนุษย์และความเป็นพลเมือง นะครับก็คือเป็นสิ่งที่การปฏิวัติฝรั่งเศสมอบให้นะครับและก็ส่งผลนะครับต่อแนวคิดรัฐธรรมนูญนิยมนะครับทีนี้มาดูแนวคิดรัฐธรรมนูญนิยมนะครับในเมืองไทยนะครับว่ามีพัฒนาการอย่างไรนะครับก็คือภายใต้กรอบนะครับในการต่อสู้นะครับเพื่อจะได้มาถึงหลักการในการปกครองที่ดีนะครับในภายใต้รัฐธรรมนูญนิยมนะครับเราดูตัวอย่างนะครับขอตัดมาที่ตัวอย่างก็คือการมีรัฐธรรมนูญปี 2540 นะครับซึ่งถือว่าเป็นรัฐธรรมนูญที่ เขาเรียกว่ามีความเป็นรัฐธรรมนูญนิยมฉบับหนึ่งของประเทศไทยนะครับประเทศไทยมีรัฐธรรมนูญที่ดีนะครับภายใต้แนวคิดหรือกรอบรัฐธรรมนูญนิยมมา2เขาเรียกว่า2ฉบับนะครับก่อนหน้านี้ก็คือปีรัฐธรรมนูญปีคศ 2489นะครับนานแล้วนะครับอีกฉบับหนึ่งก็คือการหลังจากการลุกขึ้นมาของลุกทวงสิทธิเสรีภาพของประชาชนในช่วง 14 ตุลา 16 ก็ตามมาด้วยรัฐธรรมนูญปี 2517 นะครับมีอยู่3เนี่ยรัฐธรรมนูญนะครับที่เป็นรัฐธรรมนูญที่ถือว่าเป็นรัฐธรรมนูญนิยมของเรานะครับกรอบรัฐธรรมนูญนิยมในบ้านเรานะครับก็เป็นกรอบที่เรียกได้ว่าพยายามที่จะจำกัดอำนาจของผู้ปกครองให้อำนาจกับประชาชนให้อำนาจกับภาคประชาชนนะครับการเมืองภาคประชาชนเป็นสำคัญนะครับและพยายามเน้นในเรื่องการเข้ามามีส่วนร่วมของประชาชนนะครับการมีส่วนร่วมของประชาชนและการตรวจสอบของประชาชนด้วยและที่สำคัญก็คือการตั้งหน่วยงานนะครับเรียกว่าองค์กรอิสระขึ้นมามากมายภายใต้รัฐธรรมนูญปี 40 นะครับเราเห็นได้ว่ามันมีองค์กรอิสระขึ้นมาเช่นคณะกรรมการการเลือกตั้งนะครับหรือกกต.ศาลรัฐธรรมนูญอะไรพวกนี้นะครับเกิดขึ้นมาศาลปกครอง นะครับก็หรือหน่วยงานการตรวจสอบการทุจริตหรือปปช.อะไรพวกนี้นะครับ ต่อมานะครับประเด็นสุดท้ายที่จะพูดถึงในโมดูลที่5นะครับก็คือปัญหาอุปสรรคและแนวโน้มของความเป็นรัฐธรรมนูญนิยมในประเทศไทยนะครับและทั่วโลกนะครับปัญหาและอุปสรรคที่สำคัญก็คือนะครับเรื่องของการปกครองโดยหลักรัฐธรรมนูญจริงๆแล้วนะครับมันเป็นหลักการที่ มันตรวจสอบอำนาจกันได้หรือเปล่านะครับจริงๆแล้วนะครับอำนาจนะครับ มันจะอยู่ที่2ฝ่ายเป็นหลักนะครับก็คือฝ่ายนิติบัญญัติกับฝ่ายบริหาร2ฝ่ายนี้จะมีอำนาจมาก นะครับ จนเรียกว่าครอบนะครับครอบอีกฝ่ายหนึ่งก็คือฝ่ายเรียกว่าการฝ่ายที่ตีความกฎหมายหรือฝ่ายศาลนั่นเองนะครับฝ่ายยุติธรรมนะครับ และอีกประเด็นหนึ่งนะครับก็คือปัญหาอุปสรรคนะครับในเรื่องของความเป็นรัฐธรรมนูญนิยมนะครับก็คือการเข้ามามีส่วนร่วมทางการเมืองของประชาชนนะครับการมีส่วนร่วมของประชาชนเนี่ยนะครับบางทีก็ต้องมีสถาบันทางการเมืองที่รองรับเอาไว้ นะครับและก็การเข้ามามีส่วนร่วมจริงๆแล้วเนี่ยนะก็ต้อง มีความรับผิดชอบนะครับการมีเสรีภาพนะครับไม่ใช่มีเสรีภาพอย่างเดียวนะครับก็ต้องมี เรื่องของเหตุผลเรื่องของหน้าที่เรื่องของความรับผิดชอบด้วยนะครับในนี้แนวคิดรัฐธรรมนูญนิยมก็ต้องเอามาพิจารณานะครับและนอกจากนั้นการออกแบบนะครับการออกแบบรัฐธรรมนูญจริงๆนะครับประเด็นสุดท้ายนะครับที่จะฝากเอาไว้ในช่วงนี้ก็คือการออกแบบรัฐธรรมนูญนะครับจริงๆแล้วนะครับไม่ว่าจะเป็นตัวสถาบันตัวแนวคิดนะครับตัวกระบวนการก็ต้องให้สอดคล้องนะครับกับ พื้นฐานนะครับวัฒนธรรมประเพณีนะครับประวัติศาสตร์ทางการเมืองของประเทศนั้นด้วยนะครับบางทีเอารัฐธรรมนูญเขียนไว้อย่างดีนะครับเขียนไว้สวยหรูนะครับแต่ว่าไม่สามารถที่จะใช้ในโลกของความเป็นจริงได้นะครับก็ทำให้เกิดปัญหานะครับ ทำให้แนวคิดรัฐธรรมนูญก็อยู่แค่ในกระดาษนะครับหรืออยู่แค่เป็นความคิดไม่สามารถที่จะอยู่ในหัวจิตหัวใจนะครับอยู่ในวัฒนธรรมทางการเมืองของประชาชนได้นะครับทำให้เกิดวิกฤตการณ์รัฐธรรมนูญอย่างหลายๆในหลายๆประเทศที่เกิดขึ้นมานะครับโดยสรุปนะครับเนื้อหานะครับของในโมดูลที่5นะครับการวิเคราะห์การเมืองแนวสถาบันนิยมและรัฐธรรมนูญนะครับก็คือนะครับก็ต้องไปดูที่ ประวัติศาสตร์นะครับประวัติศาสตร์พัฒนาการทางประวัติศาสตร์นะครับที่ได้กล่าวมานะครับตั้งแต่การเกิดขึ้นของแนวคิดในเรื่องของการจำกัดอำนาจของรัฐบาลหรือผู้ปกครองนะครับแล้วก็แนวคิดในเรื่องของการให้นะครับอำนาจการให้เสรีภาพแก่ประชาชนนะครับรวมไปถึงการออกแบบสถาบันทางการเมืองนะครับเพื่อที่จะให้มีการตรวจสอบนะครับและก็แยกอำนาจกันนะครับซึ่งมีความสำคัญเป็นอย่างยิ่งนะครับนอกจากนั้นนะครับการนำแนวคิดเอารัฐธรรมนูญนิยมนะครับและสถาบันนิยมมาใช้ในหลายๆประเทศนะครับก็ต้องคำนึงถึงนะครับปัจจัยเงื่อนไขนะครับความเป็นมาในทางประวัติศาสตร์นะครับสังคมการเมืองนะครับว่าทำประเพณีนะครับว่ามีความเชื่อมโยงมีความเข้ากันได้หรือไม่นะครับนี่ก็คือเนื้อหาทั้งหมดนะครับของโมดูลที่5นะครับการวิเคราะห์การเมืองแนวสถาบันนิยมและรัฐธรรมนูญนะครับสวัสดีครับ